สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า ป.ป.ช. ที่ไม่ได้แปลว่าปกป้องช้าง ท่านผู้ชมครับ รัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสี่สิบหก บัญญัติว่า คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติประกอบด้วยประธานกรรมการคนหนึ่ง และกรรมการอื่นอีก แปด คน ซึ่งพระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งตามคำแนะนำของวุฒิสภา มาตรา สองร้อยสี่สิบหก วรรคสาม และวรรคสี่ บัญญัติว่าการสรรหาและการเลือกกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติให้มีคณะกรรมการสรรหาจำนวน ห้า คน ประกอบด้วยประธานศาลฎีกา ประธานศาลรัฐธรรมนูญ ประธานศาลปกครองสูงสุด ประธานสภาผู้แทนราษฎร และผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร ให้ประธานวุฒิสภาเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการแต่งตั้งประธานกรรมการและกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้ประกาศใช้มาเป็นเวลาเกือบ สี่ ปีเข้านี่แล้ว แต่ยังไม่ปรากฏเลยว่าได้มีการดำเนินการสรรหาและแต่งตั้งกรรมการ ป.ป.ช. ทั้ง เก้า คน ตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสี่สิบหก ที่กล่าวข้างต้นแต่ประการใด เหตุเพราะกรรมการ ป.ป.ช. ทั้ง เก้า คน ซึ่งมีนายปานเทพกล้านรงค์รานเป็นประธานนั้น ที่มีอำนาจเต็มเหยียดตามรัฐธรรมนูญในปัจจุบัน ล้วนเป็นคนที่คณะปฏิรูปการปกครองได้แต่งตั้งเอาไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ทั้งสิ้น ซึ่ง ป.ป.ช. ทั้ง เก้า คนที่ว่านี้ ถ้าเป็นไปตามที่อดีตกกตท่านหนึ่งได้เคยกล่าวไว้เมื่อตอนอายุครบ เจ็ดสิบ ปี คือเป็นองค์กรเถื่อน เหตุเพราะไม่ได้รับการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง เช่นเดียวกับกกตผู้ตรวจการแผ่นดิน และคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินนั้น ถือว่าเถื่อนขั้นเทพเลยทีเดียว เพราะนอกจากจะให้ผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินคนเดียว ใช้อำนาจคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินทั้งคณะแล้ว ยังให้เป็นประธานกรรมการตรวจเงินแผ่นดินทั้งคณะ และเป็นหนึ่งในเจ็ดคณะกรรมการสรรหาสวอีกต่างหาก ซึ่งถ้ามองเฉพาะในแง่ของการสรรหาสวนี้แล้ว เท่ากับว่าประธานขององค์กรเถื่อนสี่องค์กรที่ว่าเป็นสี่ในเจ็ดซึ่งเป็นเสียงข้างมากในคณะกรรมการสรรหาสว อย่างนี้มิต้องหมายความว่าสวสรรหา ซึ่งได้รับการสรรหามาสองรอบแล้วมิต้องกลายเป็นสวเถื่อนไปด้วยหรือ เพราะเหตุแม้แต่สวสรรหาเองสองรอบแล้ว ก็ยังไม่เคยมีคนไหนได้รับการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเลยแม้แต่คนเดียว ขนาดสวแต่งตั้งในอดีตยังได้รับการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้ง แต่สวสรรหาในปัจจุบันตามรัฐธรรมนูญปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบ กลับไม่ได้รับการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้ง นี่ก็อาจเป็นเพราะศาลไทยไปรับรองว่าคณะรัฐประหารเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นรัฐาธิปัตย์ เมื่อเป็นรัฐาธิปัตย์ก็เลยเข้าใจว่าจะแต่งตั้งใครได้ตามใจชอบโดยไม่ต้องนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเพื่อทรงแต่งตั้ง ย้อนกลับมาที่คณะกรรมการปปช.ในปัจจุบัน ซึ่งก็มีอำนาจล้นฟ้าเช่นเดียวกับกกต.และกำลังรอจะฟันนายกรัฐมนตรีและสสซึ่งเพิ่งชนะการเลือกตั้งมาอย่างถล่มทลาย แต่ต้องกลายเป็นลูกไก่ในกำมือของปปช.แบบว่าจะปล่อยก็รอดจะเชือดก็ตายหลังจากที่ได้ผ่านการเป็นลูกไก่ในกำมือของกกต.มาแล้วอย่างทุลักทุเลเต็มที แต่ปปช.ชุดนี้อยู่ได้นานกว่ากกต.เพราะกกต.อยู่ถึงวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แต่ปปช.อยู่ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โน่น ดังนั้นถ้าไม่แก้รัฐธรรมนูญเสียก่อน นายกรัฐมนตรีและสส โดยเฉพาะอย่างยิ่งสสของพรรคเพื่อไทย ก็จะมีสภาพที่ถูกอาจจะถูกเขานำขึ้นเตาย่างสดได้ตลอดเวลา เพราะรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นี้เป็นรัฐธรรมนูญฉบับแรกที่บัญญัติให้นอกจากสสต้องแจ้งทรัพย์สินและหนี้สินต่อปปช.แล้ว ยังต้องเอาทรัพย์สินและหนี้สินที่แจ้งไปเปิดเผยต่อสาธารณะอีกด้วย เรียกว่าจับเข้าเครื่องเอ็กซเรย์ให้สวสรรหาสอยได้ตลอดเวลาเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นสรุปได้ว่าสสทั้งห้าร้อยคน ที่ประชาชนตั้ง ประชาชนไม่ว่ากี่สิบล้านเสียงก็ตาม อาจจะสู้คณะบุคคลเพียงไม่กี่คนที่คมช.ตั้ง ใหญ่คับฟ้าเลยทีเดียว คณะรัฐมนตรีและสสพรรคเพื่อไทยคนไหนก็ตาม ที่คิดว่าเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเอาไว้ก่อนเอาเรื่องอื่นก่อน ก็ขอให้ย้อนกลับไปดูตอนที่อดีตนายกรัฐมนตรีสมัครสุนทรเวชและอดีตนายกรัฐมนตรีสมชายวงศ์สวัสดิ์ รวมทั้งพรรคพลังประชาชนโดนจับขึ้นเตาย่างสดแล้ว อาจจะต้องคิดใหม่และพูดใหม่ก็เป็นได้ โบราณว่าให้ตีเหล็กเมื่อร้อน เรื่องแก้รัฐธรรมนูญก็เช่นเดียวกัน ลงว่ามีเสียงถึงสามร้อยเสียง บวกกับสวเลือกตั้งอีกเพียงแค่สามสิบเสียงก็เกินครึ่งของรัฐสภาแล้ว ถ้าไม่รีบแก้เพื่อตัดไฟแต่ต้นลมแล้ว รัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรและ รัฐบาลพรรคเพื่อไทย ก็อาจจะต้องเจอชะตากรรมแบบเดียวกับรัฐบาลของนายสมัครสุนทรเวชและรัฐบาลของนายสมชายวงศ์สวัสดิ์ รวมทั้งพรรคพลังประชาชนก็เป็นได้ ถ้าจะรอไปตั้งสสรสามอย่างที่บางคนเสนอ เห็นจะไม่ทันกินหรอกครับเพราะกว่าจะถั่วกว่าถั่วจะสุกงาก็ไหม้ก่อนพอดี ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าปปช.ที่ไม่ได้แปลว่าปกป้องช้างก็มีเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ